มาแล้วนี่ ทีม
เต้ยตัดต้นไม้พี่เต้ยตัดต้นไม้ตีตรงเนี้ยมันขวางทางดึงยาก
ตรงไหนอะ
ต้นเดียวเนี่ยหน้ามึงอ่ะ ต้นเออ ได้ดึงกินง่าย
คาราจะธีมสีแดงใช่ไหมเนี่ยธีมแดง
ระวัง
ธีมแดงแดงวะ
ๆไปไปมึงมึงอะเข้าป้อมไหม
เขาต้องการอะไรเหรอเขาจะบุกไปไหน
ไอวอร์
จะมาปักวอร์ด
ใช้สลาเนาะ
ไม่ไม่ไม่กูกูกูหมายถึงแล้ว ดาเลดี้เชี่ย โอ้โห ตายหาแล้วกู
ระวัง
สามเลยเหรอ
เออ
ทันเดอร์ตัวเดียว
เออช่วยกูด้วย
กุศลธรรมาสนะ
ห้องอ่ะ โอ้ตาแต่พ่อ มาแล้วมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
ใบ ใบใบ อืม บังมาดีเฮดบังมา
เอาใครเอาใครอ่ะกิดโอ้ยชิบหายแล้ว
หนีไปแล้ว หายไปมึงโอ้ยเหี้ย
ตายเออ
อะไรมึงอีกแล้วตัวนี้อะไรวะ
ตีใส่เลย
ไม่ได้โดนกระตุก
ตีไปเลยตีให้ตายเลย
เห็นแล้วสตอรี่
โอเค
เออเออเออ อีเชี่ยมันกระตุกแบบกูแรงจะไม่มีแรงอ่ะ
แล้วตัวนี้ไปกลางเอ้ยไปล่างแล้วนะ
เอาตัวนี้ไปล่างนะจ๊ะ
โอเคโอเค
เดี๋ยว
ก็ตัวจริงอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
อ้าว
อ้าว
เออได้
เยส
เจ็ด
ปากแตก โง่แตกอ่ะ
เออเฮ้ยระวังตรงป่าระวังอย่าไปทางนั้น
ไวเลยพี่น้องเอ้ย
อะไรอะไรออแย่วะ
โอ้เย
โอเยโอเย
โอ้เย
อติทันเดอร์อะไรก็ได้นะไม่ได้
โอ้เย
แบงค์จะตายเอาพลาพอดี
แม่งกวนตีนว่ะเนี่ยทันเดอร์
อะไรจะตามเราที่เหรอ
มึงเข้าไปหามันได้ปะล่ะ
เดี๋ยวรอคลิป
เฮ้ยเฮ้ย
เออสอนเพื่อนด้วยสอนเพื่อนด้วย
ตอนเพื่อนตอนเพื่อน โอ้เย
เออไม่ต้องแล้ว
โอ้เย
โอ้ยมาโทรมาทันกูอีกแต่
บอกแล้วพวกเราซ้อนกันเก่งจ้าเบอร์หนึ่งและเบอร์สองแต่แล้วตัวดี้จะอยู่ฟรีเลยจ้า
กูแก่
เริ่มจ้า
โอ้ข้างบนนี่ไม่ไหวแล้วนะ เอาไปไงกับมันเดีย
เดี๋ยวเราเอาทันเดอร์กันนะไอตัวนี้เอาทีหลังกัน ถ้าทันเดอร์หาย
ศัตรูหายไป
ดีนะเมื่อกี้รองเท้าบุกเครื่องติดด้วย
รองเท้ากูไม่มีเครื่องติด
อ๋อเมื่อกี้ไม่มีเหรอ
ไม่มี ตีนเดียว
เฮ้ย
ตีนแตก ไม่ติดแต่ตีนแตกเลยคนหาย คนหายนะตั้ง
เอา เอา
เอา
เลย
เอาให้มันตายก่อน
มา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 
รออีกรอบรออีกรอบ
เอ้าเอ้าโดนใบเดใบเด ปุ๊บ
โอ้ยเฮีย
ไหวปะวะ
เฮ้ย
เว้ย
รอไว้รอไว้รอไว้
เฮ้ย
ไอ้เฮียไม่ทัน
ได้ได้รับตัวกันอ่ะ
อ้าว
ตัวอะไรนะ
จบเลย
ฆ่าอะไรมันตายไปแล้ว
กลับมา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 
งามมาก
เหี้ยเวลาหมดแล้วมึง
เฮ้ยเสียแล้ววะ
ออสแอร์
และขาร็อกเว้ย
ใครขาล็อกวะ
โอ้ย
เรียบร้อย
สวย
แบทแมนหายแบทแมนหาย
เย้ย
แบทแมนไปแล้วแบทแมนไปแล้วนู่นตาเหรอ
ตาย
ไม่น่าตายอ่ะ
ไม่เอาชัวร์เต้ย
อ้าวตายเฉย
ตายจริงเว้ย
ตายเอ้ย
สาดตบประมาทเต้ยไป
อืมรู้แล้วกูประมาทเอง
โอ้เยอะว่ะ
เอาใครก่อนนะ
ทันเดอร์ มันตายหาแล้ว
เย็ด
เอาดีเอาดีเอาดี
ออแอร์
เอาดีเอาเต้ยเร็ว
เต้ยจัดการมัน
เรด้าเรด้ากูมาแล้วเรด้ากูมาแล้ว
เอรอ
ๆโอ้ยกูกูกู
ไม่หนีไป
เรด้ากูมาแล้วเรด้ากูมาแล้ว
เออ
ไป
ขาดใจ นู่นไปนู่นแล้ว
ไปไหนไปไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลัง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 
ระวังดาร์กระวังดาร์กระวังดาร์ก แม่งเล่นงานคนอ่อนแอที่ไหน ที่
แอบดิแอบดิเฮ้ยมึงเฮ้ยมึงมันเห็นมันเห็นมึงนะ
เอาอะไรวะ เรียบร้อย ตายเหอะมึงไอ้สัตว์
อยู่นรก
อ้า อ้า อ้า
ให้ตาย
เรด้ามึงอะอยู่ไหน
เรด้าเรด้าเรด้ามาแล้วเรด้ามาแล้ว
สู้เขาเด็ก กูหน้าเนียนอยู่เลนล่างจ้า
เอาอร่อยเลย
ก็อย่างอย่างนั้นก็ตัดอันติทันเดอร์ได้ปะวะ จริงปะ
มันเนียนตียังมีแล้ว
มันมีแล้วมันเวลเวลมาเจ็ดแล้วเหรอมึง
เออ เอา
ที่หลังถ้าเป็นอย่างเงี้ยจะกดเลยเสียดาย
ไม่ ไม่ไหวว่ะไม่ไหวว่ะถอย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 
กูดาวนานเกิน
ตีนรก
เฮ้ยบนแล้วเอาละเว้ย Fayde เอาครับโอ้โห Fayde เอาไว้เอาไปเออ
ไม่ต้องพลาดเลยตายพอจะ
เรดาร์กูฟังอ่ะ
มึงเอาไปเยอะปะล่ะเอาไปเท่าไหร่มึงหก
สามสาม
โอ้โหสมควรจะพังแล้วแหละ
เข้าเลย
กลางเลย
ล้างเลยจ้าบอกเลยกูเป็นชี้เป้าที่เลิศที่สุดแล้ว ชมตัวเองก็เป็น
ไม่ทันว่ะ
แมนแมนอ่ะ
โอเคได้แล้ว
เดี๋ยว ลายอยู่ไหน
ตาย ตายหมดจ้า รู้นี่จ้าเด็กๆรู้ป่ะที่โกนหนอเฟียเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะที่ตีกระตูนอยู่ไง
ลายไหนอะ
อาศัยการเผาของอีพีของมันอ่ะ
ดาวเลดี้นั่นก็ดันคนเดียวเลย
เฮ้ยเราเราเร็วกว่าว่ะ
โอ้ยออกทำเน็ตก่อนแล้ว
เอาละเว้ย
เอาเฮ้ย
กูจะตัดเอาลูกให้ก่อน
โอ้
ตีไปตีไปตีไป
ตีเลยตีเลยตีเลย
ไลอะดรอนตีดิดอก
ไปไหน
Chamoy Chamoy เอ้ยแบบแมนโอ้โห
ใบแล้วใบแล้วใบแล้ว
ได้แล้วทันแล้วทันแล้ว
เออ
เรดาร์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 
ต้นไม้เกิด อ้าวอีกู
ทันเดอร์ผ่าตุ้มไม่ตายเนี่ย
เออมึงอยู่ไหนอีดอกมึงอยู่ไหนอยู่ในแบบนี้อยู่ไหน
อยู่บ้านอยู่บ้านมันอยู่บ้าน
กูจะไปตามมาหาเจ้า
โคตรโหดเลย
เย็ดแมมเย็ดแมม เย็ดแมม
เออเออใช่เลย
ตัวอะไร
มึงก็เล่นเฉยๆไปเถอะไอ้เหี้ยมึงไม่อะไรนักหนาวะ
ตายอยู่แล้วแหละตายตายเจอเตียเจอเตีย
เอาใครอ่ะ
พอจ้า เนี่ยแหละแทนแดนตาย
ดันสิจ๊ะ งานนี้ กูตามไม่ได้แล้ว
เนี่ย ดากเนี่ย
เอ้ย
เอาเลยเอาให้ตายเออฮัลโหลให้แล้ว
กินไปหนึ่งดวงดาวโอ้เฮือ
โอ้โหสวยสัสสัสดีหมา
เนี่ย มึงเกลียดไอ้ตรงนี้แหละ
อ๋ออ๋อได้ กูเกลียด damage แถมนี่แหละ
มึงแค่ตัว
ดัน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 
แบทแมนมาเนี่ย
ป้อมจ้าป้อม damage ฟรี
แทงแทงหน่อยแทงหน่อย
ใครก็ได้แทงหน่อยกูไม่กูแทงไม่ไหว
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังช่วยกูด้วยโอ้โห อย่าอย่า
โอ้กูได้เว้ย
โอ้ยทันเดอร์
โอ้โหโซนขาดเดียว
เฮ้ยกูไม่ตายกูไม่ตาย
อยากตายไหมอยากตายไหม
ไม่ตาย อยากตายไหม
อย่านะ
เออเดี๋ยวไป
กูไม่หิว
อ๋ออ๋อแต่แรกก็จบแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยใครโดนอีกแล้ว
นี่ไงดัก ดักกูโดนแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูออกทันกูออกทันกูวิ่งเร็วไอ้วิ่งเร็ว
มันมีบินโอ้ยเหี้ย
โอ้ย
เหี้ย double damage ด้วยอืม
โดนลุมโซมก็ตายจ้ะ
เรียบร้อย
โอ้
อูฟ
ไม่ damage แล้วไงจ้าโดนลุมโซมก็ตายลูกแก้วเหรอ ลูกแก้วกูเห็นอะไรแวบๆแถวนี้
ไอ้กูเหี้ย น่าจะพัง อะไรยะหรอ
เน้นตีป้อมไปก่อน
เฮ้ยมันมาแล้ว
เออ
นี่ลูกแก้วเหรอมึง ตีดักจ้า
เฮ้ยมันซื้อเกิดเลยว่ะ
ลงจ้าเด็กๆ
มันอยู่ไหนอยู่ไหน เอ้า
ใบแล้วใบแล้ว
เฮ้ย
ลาเกิด โอ้ยทันเดอร์นี่ก็
ตีมันเต้ยตีมันเนี่ยเต้ย
ปึ๊บมา
กูกู
เต้ยเต้ยตีเต้ย
เอาเนเวอร์ฟอร์เกตด้วยจ้า
เต้ยเจียเจียเลยไป
ตีเลยเต้ยตีเลยตีเลยตีเลย ลาเซอร์เกอร์ลาเซอร์เกอร์เต้ย
ได้ถอยเลยถอยเลยกูไม่อยู่แล้ว
รับทราบ
ทันเดอร์ยังไม่ตายเลยอยู่ไหนอ่ะเด็กๆ
มันอยู่ตรงกลางอ่ะอ้าวไอ้ไอ้นั่นนั่นนั่นลาดีกว่า
ตายเวลา
อุ้ยเนเวอร์ฟอร์เกตอะ
ป้อมตีป้อม เต้ยตีเลยเต้ย
เอ้า
โอ้มืด้
โอ ย
มืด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 
เติบจ้าเติบ
เบิร์
เรด้าเรด้า
เบิกเนตรเบิกเนตร
เบิร์ ตี
อ้าวเบิกเนตร เยส
เอาเอาเอากูเหรอ
เฮ้ย
เอาดิเอาดิมาดิมาดิมาดิ
เบิกเนตรจ้า
เฮ้ยแมงซื้อเกิด
เอาเหี้ย
damage แปด
ไปเลยเต้ยนี่นะ
ไอ้เต้ย
นี่คือ
ไม่มีหิวลูกไม่มีหิว
ช่วยกูด้วย
อย่าปามาอย่าปามาเต้ย
กูไม่กล้าประมาทเพราะมันเป็น Dark Lady นี่แหละถ้าเป็นตัวอื่นนะกูยังไม่ค่อยเท่าไหร่
กูถอยก่อนกูถอยก่อนนะอ่าไม่ทันละ
เอ
โหเจอพันเจ็ดชนะได้ไงวะเนี่ย
กูเถอะกู assist ไปสามสิบ
เฮ้ย